ลิเวอร์พูลร้อนแรง เฮนโดคัมแบ็กพรีเมียร์ นูนเยสลุ้นขาย ดิอาซค่าตัวโหด โกจอร์เจียเปิดตัวแล้ว หวัดดีครับแฟนหงส์แดงทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์หงส์แดงอัปเดต กับผมคนนี้คนเดิมเพิ่มเติมคือข่าวร้อนครับ วันนี้บอกเลยว่าข่าวเพียบ คึกคักสุดๆ ภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา หงส์แดงของเราขยับหลายเรื่องเลย ทั้งข่าวนักเตะใหม่ ข่าวการย้ายทีม ข่าวค่าตัว ข่าวอนาคตของผู้เล่นเดิม วันนี้ผมจะสรุปให้ครบ พร้อมวิเคราะห์แบบคนคอเดียวกัน ไปครับ เปิดหัวด้วยข่าวที่หลายคนร้อง เฮ้ย จริงดิ ข่าวแรกครับ เฮนโดกลับพรีเมียร์เซ็นฟรีกับเบรนท์ฟอร์ด ใช่ครับ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน อดีตกัปตันหงส์แดงของเรา ล่าสุดเขากลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้ว แต่ไม่ได้กลับลิเวอร์พูลนะ เขาไปอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดครับผม จากนั้นดีลกับอาแจ็กซ์ล่ม เฮนโดเลยเซ็นฟรีกับเบรนท์ฟอร์ด 1 ปี พร้อมออปชั่นต่อเพิ่มอีก 1 ปี เรียกได้ว่าได้ปิดฉากอาชีพในลีกบ้านเกิดอย่างสวยงาม ข่าวจากลิเวอร์พูลออฟไซด์นะครับ ดีลนี้มันอบอุ่นหัวใจจริง ๆ ครับ เพราะถึงเขาจะไม่ได้กลับแอนฟิลด์แต่ก็ยังอยู่ในลีกที่แฟนหงส์ติดตาม ขอแสดงความยินดีกับเฮนโดด้วยนะครับ YNW จริง ๆ คนนี้ นูนเยสโดนวิจารณ์อีกรอบ นาโปลีจ้องตาเป็นมัน รายงานล่าสุดจากลิเวอร์พูลเอ็กโคบอกเลยว่า ดาร์วินนูนเยสกำลังถูกจับตาจากนาโปลี และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย ฟอร์มของนูนเยสยังถูกตั้งคำถามต่อเนื่องครับ หลายคนบอกว่าถ้าได้ข้อเสนอแรงๆลิเวอร์พูลน่าจะเริ่มพิจารณาได้แล้ว เฮ้ย จริงๆ ผมก็รักนะนูนเยส แต่ถ้ามันไม่ปังสักที แล้วมีทีมมาจ่ายแพงๆ ทีมอาจต้องคิดแล้วแหละ เพราะเรากำลังอยู่ในยุคสล็อตที่ต้องตัดสินใจเร็ว ลุยส์เดียสค่าตัวมาแล้ว บาเยิร์นต้องคิดหนัก ข่าวร้อนๆจาก This is Anfield ครับ ลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวลุยส์ดิอาซไว้แล้วที่ 75 ล้านยูโร บวกโบนัส ใครจะเอาก็ต้องทุ่มจริง บาเยิร์นมิวนิกยังคงสนใจอยู่ แต่ดูเหมือนจะลังเลเมื่อเห็นตัวเลขนี้เดียสฟอร์มดี เสียดายแน่นอนถ้าต้องขาย แต่ถ้าได้เงินระดับนี้มาเสริมได้อีก 2 ตัวเลยนะ แล้วแฟนหงส์คิดยังไงครับ ขายหรือเก็บ ดาวรุ่งริโองูโมฮาเตรียมต่อสัญญายาว มาดูสายเลือดใหม่กันบ้างครับริโองูโมฮา ดาวรุ่งวัย 17 ปีจากทีม U18 เตรียมต่อสัญญากับลิเวอร์พูลแบบยาวๆ ฟอร์มดีมากในช่วงพรีซีซั่น สื่อบอกว่าสล็อตเห็นแววเลย ข่าวนี้จาก This is Anfield เช่นกันครับ เรากำลังจะได้เจอเจมส์มิลเนอร์คนใหม่เหรอ หรือจะเป็นสไตล์เทรนต์ในแดนกลาง รอดูเลยครับ เพราะเด็กคนนี้ดูมีของจริง ๆ โกจอร์เจียมาแล้ว จอร์จี้มามาดาชวีลีเปิดตัวแบบเงียบๆ ลิเวอร์พูลเปิดตัวแบบเงียบๆ แต่ชัดเจน จอร์จี้ มามาดาชวีลี โกวัย 23 จากบาเลนเซีย ตอนนี้เข้าแคมป์ทีมแล้วเรียบร้อย พร้อมลุยเอเชียทัวร์ ดีลนี้คาดว่าราวๆ 30 ล้านยูโรครับ ข่าวจาก This is Anfield เช่นเดิม นี่น่าจะเป็นมือหนึ่งในอนาคตแบบชัดเจน สล็อตต้องการโกที่ใช้เท้าได้ดี ซึ่งเจ้านี่คือโกที่เล่นเหมือนแบ็กซ้าย ใครเป็นสายวิเคราะห์เกมต้องจับตาดูเลยครับ หงส์ลังเล อีซักหรือเอคิติเก เดลี่สตาร์รายงานว่าลิเวอร์พูลยังลังเลครับ จะเดินหน้าดีลอเล็กซานเดอร์อีซักหรือจะเอาฮิวโก้เอกิติเกดี สองคนนี้สไตล์คนละทางเลยครับ อีซักเหมาะกับบอลครองเกม ส่วนเอกิติเกเหมาะกับบอลเร็ว สวนกลับไว ผมว่าสล็อตต้องตัดสินใจเร็ว เพราะดีลหน้าเป้าเป็นดีลใหญ่ และแฟนหงส์ก็อยากเห็นคนที่จะยิง 20 ลูกต่อฤดูกาลให้ได้สักที EP นี้ข้อมูลแน่นจริง ๆ นะครับ สรุปกันอีกที 1. เฮนโดย้ายฟรีไปเบรนท์ฟอร์ด 2. นูนเยสยังลุ้นว่าจะอยู่หรือไป 3. ดีแอสค่าตัวโหด บาเยิร์นต้องคิดหนัก 4. งูโมฮาต่อสัญญา ดาวรุ่งมาแล้ว 5. โกจอร์เจียเปิดตัวเงียบ ๆ แต่โคตรจริงจัง 6. กำลังชั่งใจอีซัก versus เอกิติเก ใครจะมา แล้วแฟนหงส์ล่ะ คิดยังไง อยากขายดีอาร์สไหม เชียร์ใคร นูนเยสอยู่ต่อหรือไปเลย โกใหม่มั่นใจหรือยัง และสุดท้ายถ้าให้เลือกอีซักกับเอกิติเก คุณเลือกใคร พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ หรือมาคุยกันในเพจหงส์แดงอัปเดตได้ตลอด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ เพราะเราคือช่องเดียวที่พาแฟนหงส์เข้าใจเรื่องลิเวอร์พูลแบบสนุก มีเนื้อมีวิเคราะห์ แล้วเจอกันตอนหน้า You never walk alone.